มันเป็นมันมันไม่ได้ ลาถึงแล้วคุณน่ะคุณน่ะคุณน่ะโอ้ยเนาะ
อ่าไปอีกแล้วน้องปลาดุย ไปสบายสบายเลย
คลิปนี้เนี่ยสิแม่นเสมอได้ดิเด้อฮอดแล้วฮอดแล้ววะ
ฮอดอยู่ไสฮอดอยู่ไส
ห้ามปีนตะนางหรือว่าหาพนักของพวกเราเนาะในขัวอูมันสิเป็นตะนางเนาะห้ามปีนขึ้นไปเด็ดขาดเนาะแล้วข้อที่สี่ห้ามทิ้งขี้เหงื่อสะสายเพราะรักษาสิ่งแวดล้อมเหมือนกัน
ค่ะ
นะข้อที่ห้าตัวนี้เนาะสำคัญเนาะระวังทรัพย์สินตกเหือโดยเฉพาะมันโทรศัพท์เนาะหรือว่าของที่มีค่าเราต้องเก็บไว้ก่อนเห็นวิวตัวใดงามเราค่อยจกออกมาถ่ายเนาะถ่ายแล้วอย่าให้ใส่กระเป๋าไว้ที่เก่า
โอเคอันนี้เป็นข้อห้าม
โอเคมีอย่างถามบ่
อันนี้จะเป็นข้อห้าม
ไม่ยังถามบ่ถามได้เลยนะ
บัตร เจ้านั่นแหละข้อห้ามในการ
ข้อปฏิบัติ
ถามว่าอัน
ย่างขัวอู
คันเฮาไปต่อเฮาก็กลับมาหั่นบ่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 ถาม
<laughs> บ่ปลอดภัยแล้วคำถามนี้
อีก อีพีต่อไปแมน
อีกจุดหนึงครับ
อีกจุดหนึ่งค่ะ
อันนี้หลังจากที่ผมหอยโรลเลอร์ไปแล้ว
ฮะ เหลือบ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 อสเบ้าสเบ้า
บอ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 เจ้าไปนั่งถ่ายอยู่
เอออ่ะหลังจากที่เฮาไปเล่นโรลเลอร์มาแล้วเนาะพี่น้องเนาะบัดทีนี้เฮาก็จะไปชมขัวอูแล้วก็ไปเบิ่งน้ำตกสวยๆแล้วก็จะมีไก่แล้วก็มีไอ้ไส้ไปนำเฮาคือเก่าเนาะเดี๋ยวจะไปเบิ่งว่าบรรยากาศเป็นแนวใดเพราะว่าเฮาก็เพิ่งมาเทื่อแรกขนาดผู้คนอยู่เวียงจันทน์แท้ๆเพิ่นก็บ่เคยมาเด้นี่นะ
แม่น
อืมไปไปกันเลยบ่
ไป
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 เลยครับ
เลย
กันเลย
ไปเลย เดี๋ยวให้ผมนำ
บรรยากาศดีแถวนี้นะถือว่าอ้อมหอบด้วยต้นไม้เนาะอุดมสมบูรณ์เนาะโอ้ <laughs> คักพักผ่อนเศร้าเมื่อยบ่
ทำไม
เออเศร้าเมื่อยแป๊บนึงก็บ่เป็นหยัง
ผู้ใหญ่บ้านเขาเจ้าบ่โหนขึ้นมาเจ้าได้ไต่ขึ้นเมื่อเด้
แม่นบ่
แม่นแล้วได้กลับนี่นะคันว่าบ่โฮนซิลิงนี่
ครับ
ต้องได้โฮนซิลิงนี่ต้องได้กลับ <laughs>
โอ้เปลี่ยนใจยังบ่ทันหรอกตอนนี้
ตอนนี้หากฮอดด่านที่ห้าแล้วพี่น้องเนาะด่านที่ห้าอ่าทีมงานยังถ่ายคลิปแต่ตอนนี้มีแต่อ่าชื่อหยังก็ลืมแล้วชื่อปาดุยว่าซั่นอ่ามีแต่น้องสาวงามปาดุยที่ว่านำมาตอนนี้ทีมงานยังถ่ายคลิป
ฟิลบ่เป็นตาย้านม่วน
อ่าเป็นวันที่ม่วนเนาะแนะนำบ่หมู่คู่คิดว่าแนะนำบ่
อยากมา มาหลิ้นได้ ม่วน
อ่าเดี๋ยวเฮาสิพา
ผจญภัยแบบมาหลิ้นป่า
แต่ว่าเฮาสิพาไปเบิ่งจุดน้ำตกในจุดยืนแปลนถ่ายรูปที่ว่างามอีหลีเนาะเชิญชวนผู้ใดที่ว่ามักถ่ายรูปจุดงามๆแบบธรรมชาติที่ว่าบ่ต้องไปในเมืองนะออกออกนี่นี่เมืองเนาะเข้าสู่แบบธรรมชาตินะถือว่าแนะนำมาเลยไปเลยมาแล้วมาแล้วนำมาเลย
โอ้ยหุ่นคือเก่า
อ่าเบิ่งผู้สาวเพิ่นย่างแบบชิวๆเลยแต่ว่าความสูงนี่น่าจะฮอดร้อยเด้อแถวนี้เนาะ
ชิว ย่านบ่
บ่ ย่างบ่สบายเนาะสบายๆ
เหลืออีกหลายอยู่
อ่านำมานำมา มื้อนี้
แลนมาด้วย ในบ้านเป็นแนวไหน
วินสะพาน
โอ้บ่มีเป่า
ออกไกลนำมาแล้วโอเคไปเอาอาจจะเดินไปไวกว่านี้หน่อยนึงเพราะว่าเราต้องเซฟเวลาที่จะไปเล่นกิจกรรมตัวอื่นหน่อยนึงเนาะไป อันนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่ อาจจะไปอีกต่ออีกสะพานหนึ่งพี่น้อง โอ้ถือว่าอยู่แบบธรรมชาติเลยนี่ ญาติโยมค่อยๆอ่า ไปสบายๆเนาะแต่ว่ามันอาจจะยมหน่อยนึง โดยความโดยความย้านกลัวนั่นแหละมันมันจึงให้ยมได้
เออมันความด้วยความที่เราย้านความสูงมันก็เลยเฮ็ดให้เราโยม
อ่า
ข้างหลังอย่าหยงแห้งหลายมัน
บ่ได้โย
นี่เด้พี่น้องค่ะค่อย
ม
ย่างเลยบ่ต้องจับ
อ่า ถ้าว่าย้านน่ะบ่แนะนำบ่ให้เบิ่งลงหลุมเด้อให้แนมมาซื่อๆโลด
เมีย
เดี๋ยวเบิ่งไปจั่งซี้
แม่น
บ่คืออีหลาได้อีหลาบ่ยาก
โอ้ยพากันย้านความสูงเหรอหึถามแหน่
เอ้ย
โอ้ยบ่เบิ่งเจ้าของอ่ะ
อ่ะปะปะดุยว่าซั่นเป็นจังไดนี่
ไปด้วยไปจั่งใดไปด้วย
ม่วน <laughs> มักแล้วได้นี่นะ
ม่วนตลอดเวลาเลยโอ้โห โอเค
เริ่มมักละ
อ่ะ
ตอนนี้เราอยู่เทิงต้นไม้
มันเป็นที่ของ
อ่ะ
ต้นหนึ่ง
เรา
เดี๋ยวสิพาไปต่อเลยรู้สึกจังไดนี่คำจากห้าหกขวบแล้วได้นี่
กะเอ่อ
ม่วนอยู่บ่
ม่วน
เอาไปต่อไปต่อนี่
เย็นสบายค่ะพี่น้อง
เย็นสบายคักบ่
มาค่ะ
อันหนึ่ง
งาม
น้ำตก
ประทับใจแฮง
ประทับใจแฮงบ่
ขนาดมาเทื่อแรก โอ้มัน
น้องปะดุยฮะปะนี่เว้ามาเบิ่งดู ความประทับใจที่มา ความประทับใจที่ว่ามาจุดนี้นี่เป็นอะไร
อู้ประทับใจหลายแบบประทับใจแบบแฮงแต่ขี่รถขึ้นมาแล้วเล่นอันแรกมาแล้วอุ้ยมันไปอันนี้อีกมาหลายครับ
อีก
ยังมาตามมา
อีกทีมงานยังบ่บ่ตามมาเลยยังห่อพืชอยู่ เอารุ่นรุ่นผู้ใหญ่บ้านขึ้นไปก่อนรุ่นรุ่นเลย
การโทษการโทษ
เอาล่ะของพ่อโอ
หันหน้ามาแน่หันห้น้ามาแน่
ย ตัวบรรยากาศดีสุดเลยพี่น้องนี่ ตัวตอนนี้ก็ตัวมาแต่ทีมงานเดียวกันอาจจะบ่หลายเนาะนี่ เพิ่นจะว่า โอ้ยน้ำตก
เออมันจะไปได้ก็ได้นะ
ได้ได้ได้ขึ้นไปเลย
อ่าหนึ่งสองไป
อ่าบ๊ายบายนี่ อ่านี่ มาแล้วมาแล้วไหวบ่ไหวบ่
ไว้
เออไอ้ตังไหวบ่โอ้ยยกโปอยู่เลยยกโปอยู่ <laughs> โอเคไหวบ่ไหวบ่อ่าเนาะเอาคือว่าทุกคนถือตอนนี้ก็ได้ข้ามอีกหนึ่งด้านแล้วกำลังจะไปด้านอีกต่อไปวายวายผู้ใหญ่บ้านมาฮอดก่อนหมู่แล้ว เออต้องได้ยืนอยู่นี่เลย
กูหอดต้น
ขอไฟ
พยานยังนั่งอันนี้
สบายเลยนี่
โอ้พี่เบิ่งเราไปดูพี่น้อง ตาถึงแล้วคุณน่ะคุณน่ะคุณน่ะโอ้ยเนาะ
อ่าไปอีกแล้วน้องปลาดุย
ไปบ่
สบายสบายเลย
คลิปนี้เนี่ยสิแม่เสมอได้ดิเด้อ
ไปไหม
เรียนสิ่งสบายสบายเลยครับโอ้โหน้ำตกสวยเนาะอ่าด้านนี้
สวย
ตึกประมาณสามชั้น
โอ้โหไปแล้วเด้อ
อ่ะไหนๆก็มาแล้วแม่ผู้ใหญ่ลุย
จับโป๊ะพูดเนาะ
โอ้เสี่ยวสุดเลยพี่น้อง
โอ้เกือบบ่ฮอดแม่ผู้ใหญ่คอย
โอ้ถึงจุดที่ผมหมายเรียบร้อยอ่า
ในที่สุดเราก็มาถึง
เรียบร้อยโอ้โหสบายดีพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็คือว่าพาสาวๆอยู่ที่จุดน้ำตกตาดน้ำเปียนลปาเนาะอ่าตอนนี้รู้สึกไงได้บ่ดิ
รู้สึกม่วนหลาย
ม่วนหลายบ่
แม่
ม่วน
วิวตัวนี้คักเลยเนาะคือว่าอันนี้เอาง่ายๆคือจะเป็นอันน่ะจุดสุดยอดของเพิ่นว่าน้ำตกตาดน้ำเปียนยลปาเพราะว่าเฮาอ่าคันว่าผู้ใดมาก็ผู้ใดมายืนจุดนี้ก็คือว่าบ่ค่อยฮอดน้ำตกและที่สำคัญเนาะคือหลายๆคนอาจจะถามว่าน้ำเปียนยลปานี่สามารถลงดินได้บ่มาเขาบอกเลยเนาะว่ามันจะค่อนข้างลำบากเนาะคือตามภาพที่ท่านผู้ชมเห็นด้านหลังเนาะคือตัวนี้ลงลิ้นบ่ได้มันจะบ่เป็นเอิ้นว่าเป็นเพิ่นว่าไงเป็นเป็นวังหั่นน่ะคือเฮาบ่สามารถลงลิ้นได้มันมีแต่โขดหินเนาะอันนี้จะเป็นข้อมูลสำหรับลูกค้าที่ว่ามาแล้วอยากลิ้นนำคือลิ้นบ่ได้เนาะคือได้แต่วิวงามๆเนาะนี่คือแบบนี้เลยวิวงามๆนะน่าฮักนะอ่าที่ว่าคลิปนี้เราจะจบเพียงเท่านี้แล้วก็ไปเบิ่ง
เย็น แม่ เป็นแอง แม่
อี พี ต่อไปว่าเราจะมีกิจกรรมใดๆเนาะคือเราจะไปลุยต่อตอนนี้คือ Tree Top ความเสี่ยวของ Tree Top คือจะขี่รถถีบทั้งต้นไม้พี่น้องมาเบิ่งนำกันเลยไป เกาะตัวนี้ก่อน
เกาะก่อน
แล้วก็มือจับแล้วก็ข้างนึงเนาะโตโตโตต่อไปเนาะเฮาตรงนี้ ตอนนี้จะฮอดอยู่ อ่าด้าน ด้านใต้เสือกเลยนะ เอ้ย
บอกเลย
สบายเนาะโอ้ยนี่ถือว่า
รอดบ่
ไปไหนไม่ได้เลย คิดแล้วเศร้าใจ